มาดูเที่ยวที่ ยี่สิบเจ็ดครับท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นการชิง สามสี่ ประเภทถ้วยของครับท่านผู้ชมครับ
เอาแล้ว
โอ้ ร่องน้ำแดงเป็นหน้าที่ของเกศแก้วบัวคำ
ใช่
ส่วนร่องสีน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของส.สนั่นฟาร์มครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูพี่น้องจากเมืองบัวครับเกตแก้ว
ใช่
บัวคำครับเป็นเรือใหม่ล่าสุดครับของช่างอินทรีเขาบอกว่าเรือใหม่ไหลลื่น วันนี้ต้องโคจรมาพบกับเรือใหม่เช่นกันครับในนามของส.สนั่นฟาร์ม ครับส.สนั่นฟาร์มนี่เป็นเรือช่างออสหนองดินแดง เอาละครับเรือใหม่เจอกับเรือใหม่ นะครับน้องรณชัยเจอกับ น้องสนั่นโป่งล้ำเอาละครับเที่ยวนี้มาดูสิว่า ชิงอันดับสามประเภทขอหนึ่งนั้นระหว่าง บุรีรัมย์กับร้อยเอ็ดใครหนอจะรอกว่ากันครับเที่ยวนี้เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเข้า เทียบทุ่นแล้ว
เอาแล้วครับท่านผู้ชมเป็นเรือเที่ยวที่ยี่สิบเจ็ดฮะ ชิงประเภทถ้วยขออันดับสามครับ ออก มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่าพี่น้องชาวเรือครับจับตามองกับเรือเที่ยวนี้ฝนจะตกแดดจะออกหมอกจะลงยังไงอย่าไปสนใจก็มาดูพยัคฆ์ร้ายทั้งสองลำเกตแก้วบัวคำกับส.สนั่นฟาร์มในการชิงอันดับที่สามประเภทถ้วยขอหนึ่งใครจะไปใครจะอยู่กันตอนนี้เอาแล้วลงผายเบบเสียมไปจ้วงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่เต็มทีบนกีกันมาเยอะที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้ายผายต่อผายเลยทีเดียวเกตแก้วบัวคำเกตแก้วบัวคำพี่น้องจากเมืองบัวเมืองบัวเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดพบกับส.สนั่นฟาร์มพี่น้องพี่น้องจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มจมจำนำมาเจอที่ว่าไม่มีใครยอมครับตอนนี้ทั้งสองลำได้น้ำได้เนื้อเริ่มใส่กันมาแรงๆแล้วจ้า
เอาละเว้ยมาดูการชิงสามหนึ่งขอกันท่านผู้ชมไม่ธรรมดาทีเดียวฟ้าจะลงมงจะเดินเอาละเว้ยใส่กันมาแบบคู่ขี้นะท่านผู้ชมเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างพายใครจะอยู่ใครจะไปแล้วเที่ยวนี้ใส่เกียร์สี่เกียร์เกียร์ห้าว่าแล้วว่าแล้วลงน้ำน้ำเงินก็เปิดแรงแสงขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ช
ดูไกลๆหัวไวๆท่านผู้ชมทั้งๆที่ฝนก็ยังกระหน่ำแรงแสงกันมาตลอดทีเดียวไม่ธรรมดาแล้วดูตอนนี้มีเฮแน่นอนเพราะว่าสนั่นฟาร์มส.สนั่นฟาร์มกำลังขยับนิดๆส.สนั่นฟาร์มกำลังขยับหน่อยๆส่วนเกตแก้วบัวคำเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มซีเริ่มบี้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 โอ้ยอย่าบี้บ่อยนักเสียวเอาแล้วครับเริ่มขยับบี้ปี้ปี้กันมาแล้วจ้า
ม
เอาละครับจะกี้มาขนาดไหนก็ยังไม่เสียวอยู่ดีก็แต่พี่น้องเลยเพราะว่าส.สนั่นฟาร์มพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์พยัคฆ์ร้ายจากโลงต้มสุราไม่ยอมขันแล้วตอนนี้เจอกับเกตแก้วพี่น้องจากทุ่งกุลาร้องไห้พี่น้องจากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดยานาวันแล้วก็ช่วงยาวสาวนี่บริตีจากกระชากแดงแสงมาส.สนั่นฟาร์มฉีกตัวนี้มาแล้วฉีกตัวนี้มาแล้วส.สนั่นฟาร์มดีส.สนั่นฟาร์มดีเกตแก้วบัวคำบี้บี้เข้ามาบี้เข้ามาบี้เข้ามาส.สนั่นฟาร์มดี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 และสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือชิงอันดับที่สามประเภทถ้วยขอหนึ่ง ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเกตแก้วบัวคำพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของส.สนั่นฟาร์มผลการแข่งขันนั้นเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินครับส.สนั่นฟาร์มเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้